ชัดเจนใน อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชัดเจนในการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตาม ถ้ามีการเกิดแล้วจะมีการดับแน่นอน นะ และนี้ยังเป็นกฎแห่งสังขตธรรม คืออุปปาโทปัญญายติ มีการเกิดปรากฏระบบโลกของเราทั้งหมดเนี่ย มีการเกิดปรากฏสองวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏสามทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่มันมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจนั่นเอง <coughs> นี่จึงเป็น <coughs> ประเด็นสำคัญ และเป็นลำดับขั้นตอนในการละ ในการดับ สาเหตุที่นำไปสู่ความแก่และความตายคือการเกิด ดับการเกิดของจิตที่จิตเข้าไปเกิดในอารมณ์คือสัญญา สังขารเวทนา สามอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วดับให้ไวที่สุด ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสมาธิภาวนาสี่ประเภท ในประเภทที่สามพระตถาคตบอกว่า สัญญานะเวทนาวิตกเกิดขึ้นมา ให้เธอละทิ้งให้ไวที่สุด พระศาสดาชม ไวเท่ากระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว บุรุษดีดนิ้ว ทีเดียวอารมณ์นั้นต้องดับไป นะ เพราะฉะนั้นโยมคิดอดีตมาปั๊บ ดีดนิ้วทีเดียวหรือกระพริบตาเดียวต้องดับไป นะคิดปรุงแต่งไปในอนาคตกระพริบตาเดียวต้องดับไปเกิดความโกรธขึ้นมากระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความโกรธเอาไว้ ดีใจขึ้นมา กระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความดีใจเอาไว้ <coughs> ทรงอุเบกขาเอาไว้หรือทรงจิตให้อยู่กับกายขันธ์คือรูปขันธ์ กายของเรา เป็นฐานที่ตั้งของการระลึกได้เอาจิตนะ ระลึกได้กลับมาที่กาย อย่าให้จิตนั้นเพลินไปกับอารมณ์ ที่เป็นอดีตอนาคตหรือว่าสุขทุกข์นะ ให้ตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก การตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก เป็นเหตุให้เราละความเพลินหรือละการเกิดของจิตในอารมณ์ต่างๆได้เกือบทั้งหมด เหลือการเกิดณที่เดียวก็คือในกายนี้ นะ หรือความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาความนิ่งความว่างความเฉยๆและตรงนี้คือจุดที่เราจะละครั้งสุดท้าย นะ เมื่อครั้งสุดท้ายนั้น กายแตกสลาย กายแตกทำลายไป นะ จิตเรานะพระองค์บอกว่า ไม่ให้ไปเกาะกับอะไรทั้งสิ้น จิตเมื่อไม่มีกายเกาะ จะไปเกาะอารมณ์อื่นเราก็ทิ้งมาจนชำนาญทั้งชีวิตแล้ว เมื่อจิตนะที่เกาะกับกายอยู่แล้วกายแตกสลายทำลายไป จิตก็หาที่ตั้งอาศัยหาที่เกาะไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าจิตจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ นะ ไม่มีอารมณ์ให้ จิตปรุงแต่งขึ้นมา เพราะเรามีกำลังของสติปัญญามากพอนะเร็วพอไวพอที่จะทิ้งอารมณ์อันนั้นอย่างรวดเร็ว นะ ดับการเกิดอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงชมผู้ที่ดับการเกิดได้รวดเร็วดุจกระพริบตาว่าเธอนั้นมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนส่วนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย นะ เพราะฉะนั้นหน้าที่โยม ในการภาวนาก็คือละความเพลิน หรือละนันทินันทิแปลว่าความเพลินให้เร็วให้ไว นะ จิตกำลังเพลินไปกับอารมณ์นึกถึงกายทันทีเอาจิตกลับมาอยู่ที่กายเอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเอาจิตกลับมาอยู่ที่การทำงานในปัจจุบันให้มากที่สุด